สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Minecraft รีวิวเนี่ยผมเป็นการรีวิว mod ต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆนะผมวันนี้ก็ part ที่3เนี่ย วันนี้เราจะพามารีวิว mod ที่มีชื่อว่าเหมือนมันจะเป็น mod ผู้หญิงอะ เนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ย ผมจะพามารู้จักแต่ละตัวนะผมก็ไม่เคยดู
ซื้ออะไรมา ซื้อ
ที่สองใครบ้างวะเนี่ย
กินอะไรเนี่ย วันนี้อย่ากลับช้าเกินพรุ่งนี้ลูกต้องไปโรงเรียนครึ่ง
คนดังนะวะเนี่ยคนดัง
มันไปแล้ว
ต้องตื่นแต่เช้า
โคตรสวยดิไม่ใช่
ไปได้แบบ
ไปไหนเดี๋ยว
ครูบอกให้ส่งที่ถึงโรงเรียน7:30
10:30
7:30
นี่นะผมจะมาให้ดูลักษณะ มันจะหนีซะขนาดนี้นะ GLE
พม่ามาเวียนแล้วเล็กเดี๋ยว
ฮะ
น่าว่ายังไม่มีตังค์ซื้อรถที
ทำไมอ่ะ
ก็ไปเล่นเดี๋ยวเต้นดู ฉันก็จอด ก็ไม่อ่านลง
วันนี้ขออภัยนะผมก็ยังมีเสียง
ดูรู้เลยว่าตังค์ยังไม่พร้อม
หวัดอยู่
นี่ไอ้กด
สามเศษคัน ตอนแรกก็ดูตรงนี้ชะลอตรงนี้เสร็จไปตรงนู้น จี้จี้จี้
โอเคเดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะผม
พม่า
เอ๊ะ คนข้างๆเราใครว่า ขออนุญาตนะ โอ้ยทำไมเสียงมันฟริด ทำไมมันอย่างนี้
ยังไม่ได้ยังต้องกิน
ไม่ครับ EP
แต่วันไหนไม่ตอบ
24เดี๋ยวจะมีมอดนี้เข้ามานะผมก็
ธนาคาร
รอดู
วัน
โคตร
เห็นขนาดไหน
ร้อยเดียวทุกคนยัง
แบ๊วแน่นอนเลยกู
ร่ม
ที่รับงานสี
ว้าย
กูถามหน่อยว่าที่
เอาใหม่
คือหลัก
ใคร
ครับ
ยังเลย
ทำให้นะ
ตัวแรกนะผมจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะผม
ถ้าเป็นหลักยังไม่ได้ ไอ้ตายตะโกนหมดเดียวตั้งสีตั้งแลกเกอร์วันวัน เอาไปยังบอกนะ
คนเขานึกว่าเรารับงานสีแน่เลยว่ะที่ทำ
<laughs> ต่อไปตัวที่สอง
เออ งานนี้ไม่ฉันบอกแล้วใจเย็น ไม่ตั้งได้นะจะตั้งใจกี่ตัว
แล้วยิ่งอธิบายเท่าไหร่รู้ของเราสีดำ
ที่สองอุ้ย เซ็นเซอร์ได้ไหมนี้
เข้าตารางใหม่
ตัวที่สองจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับผม
ครบตัว
แล้วเงินไฟแนนซ์เข้ายัง
ใครสวยที่สุดเดี๋ยวผมจะเอาออกปกนะ
มีเลขที่อยู่
ดูไฟแนนซ์
ร้านไหนที่
ให้หน่อยจ้ะมันมีกำไรกูยังไม่ได้ได้ยังไม่ครบยังขาดอีก3
เลย
คันเหลือนี้
เอ้ย
กูไว้พี่ก่อนยังไม่มีตังค์กูจะจ่ายค่ารถ
ตีไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้อง ทับ Q
โดนแสดง
S E
28กับ 200
ปัง
500 กินอยู่สิเพื่อน
What the
นั่นแหละก็พี่โอนกลับมาให้กูให้ตรงส่วนที่มันเป็นกำไร3,217 บาท
โอนไปเลย
บ๊ายบาย
3,217 บาท ยังไม่ครบทีนี่ยังขาย2 คันเหลือนี่
ต่อไปคนที่ 3ครับผม จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย
โอนไป3,000
อุ้ย
217 บาท
3,217 บาท มีอยู่มีอยู่ของกันไหนนี่
ไอ้110ไอสีขาวดำนะ
ต่อไปคนที่4 เอ๊ะ
ตัดกำไรไปแล้วแล้วกำไรกูตัดคืนพี่ไปก่อนแล้วกูยังไม่ได้เลย
คุณนะ แกอีกแล้วเหรอ ตีไม่ได้แก
125สีดำขายเท่าไหร่
เออ
จำนวนรายการ
มีกาโซ่สเตอร์ปืน
เหมือนเดิม ครับ Q S
360 บาท
E
บวกต้องขายอ่ะดิ
ปึ้ง
เออ จริงๆมันมีการสต็อปเบรกกันมันจะสูงเดียวกัน
ต่อไปคนต่อไปครับจะเป็นนักธนู
นั่นแหละมันก็ต้องเอาลงมาในต้นทุนรถมัน
มัน
นะ
คือรถ
จะเสือไปเลย
ผมซึ่งผมอยากรู้ว่าแล้วถ้าเราสมมติเรา game mode
สต็อปเบรกกันเลย
survival
39466ขายเท่าไหร่
สมมุตินะ ผมขอสมมุตินะ
ไปที่ผมแต่มา
485 อันนี้มันปี 22
ฮัลโหลนานจัง สมมติเรา game mode survival แล้วเราไปตีเขาได้ไหม
เอาคันเลอะเทอะไปเขียนใหม่พรุ่งนี้
ไม่ได้
แล้วก็125ของออฟนี่ขายเท่าไหร่
ไป
54,500เมื่อกี้ลูกค้ามาถามลูกค้าตกใจ พี่
หาเลยทับ QVG เล
นี่รถไหมเหรอวะ
ย
รถมือสอง
เกลียดเบอร์
เท่าไรนะวะเขาตกใจ
ทับ Q S E เคลียร์
54,500
ต่อไปครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย
โอ้เท่าไรอะกูวะ เขาเข้าใจว่าประมาณ
นะครับ
3-4 หมื่นเพราะว่านี่รถยังไม่ถึงปีนะเพราะว่ารถประมาณนั้น
3,000 โล
แหลกจัง
รถอายุไม่เยอะดี ตกใจเขาก็แก้เกอร์ว่าโทษถ้าสงสัยแจ้งแรกอ๋อมาจากการซื้อของ
เนี่ยทำไมมันฆ่าไม่ได้
โบก็ชี้ไปบอกเนี่ยรถใหม่65,900ถึงโบว่ามันก็ต่างกับรถมือสองแต่ว่าแล้วแต่ความชอบแต่ว่าอย่างนั้นไง
ว่าผมเสกคอมมานด์ดีกว่า
บอก
C O M M A
125 ออฟขาย 54,500
R D เอ้ย N D underscore
5,000ราคานี้ ไหม
B L O C K
ไม่ถึง ถามมันก่อน
อ่ะแล้วเราก็จะเอารีเวอร์มาวางไว้
เราขายแพงเหรอ 5,000
เราก็เป็นแต่ว่า
ข้างบน
มันไม่รู้ทำผือ ต้นทุนเรามันไหลอยู่
รีเวอร์
ไม่รู้รถไหนถูก
ไอ้ปุ่มดีกว่า button
โบ
นี่ถ้าของพี่ตาม
ถ้าว่าลูกค้าต้องกลับว่ามันนู่นนี่นั่นนะโบต้องบอกว่าทำไมราคามันต้องอยู่ตรงนี้บอกว่า
ทับ
รถมันวิ่งแค่ 3,000 กว่ากิโลเอง
KILL
บอกว่าไม่ไปสั่งกันเลย
at
3,000 ว่าโลคัน
E
มัน
4,000ว่าโลคันเลย
เหมือนรถใหม่แต่ว่าใช้งานน้อย
ต้องตีต้องเข้าใจตรงนั้นนิดนึงใจงานหน่อย
เนี่ยลูกค้าตกใจไหม
ผมก็ตกใจว่ารถมันใจงานหน่อยแต่การที่น้ำตาได้ไหมวิ่งเงิน
คนต่อไปครับจะมีลักษณะแบบ
พันเงินสอง
แบบนี้เลยนะครับ
ใช่คือเรายัง มันยังสรุปทุนรวมยังไม่ได้ไงพี่ก็เลยแบบว่า
เฮ้อฮันนามาดา อุ้ย
มีอยู่มีบุญนั่นว่าจะ
อุ้ย
ก็มีบุญ
คือโบจะได้สรุปว่า มันจะต้องขายกันไหมหรือยังไงไง
คนต่อไปมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหเหมือนราชา
และ110คือขายเท่ากันหมด 43,500
ตึงจา ราชา
อ่าเป็นร้อย
ไอ้คัน ที่เป็นล้อก้านที่ขายเท่าไหร่
ราชา คนต่อไปครับจะมีลักษณะเป็นแบบอุ้ยน่ารักว่ะ
ใช่ 39,000
หืม
39,000
ล้อก้าน
โลกการที่เป็นการไฟเด็กกันอันนั้นขาย 40,000 บาทนะ
โอเค ทำคิวไม่ได้ ปึ๊ก
อัน6,000 โลอ่ะ
เรียบร้อย
อ๋อล้อก้านคันสีน้ำเงินใช่ไหม
ถ้าปี 23
โอเคสวยงามเซฟไว้หนึ่งครับ
ใช่ไอ้ที่น้ำเงินที่ออกมานะก็คือตะวันก็คือขาย 39
ไอ้คันปี 21 21นั้นขาย395แล้วก็คันอื่นนั้นที่เป็นล้อก้านก็คือ
โอ้
39หมด
จะรีวิวหมดไหม
จะไปตรงนี้
ล้อก้าน
ไอเนี่ยน่ากลัว
ล้อก้านสีดำแดงอีกคันหนึ่ง
อันนั้นขาย4 กว่าเลย
โอเคครับมาเริ่มกันที่ตัวต่อ
อันนั้น 435เนาะ
เออ
เขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าสวยอยู่นะแต่ไม่เหมือนในรูปเนี่ยในเกมนี้
ถูกแล้วตามนี้แหละมีก็ ราคา ฟ้าบอกรถถูกๆไม่มีเลยตอนนี้ ไม่หายไปไหน
ในเกมนี้เขาไม่ค่อยเหมือนในรูปอ่ะตัวต่อไปครับ
กินอะไรไม่สั่งแกงจืดไหมลูก ผ่านไป3 วันโอนให้ทำเจ็บ
จะเป็นเหมือนยศพลตำรวจเหรอเอ้ย
บอกไม่เจ็บ
พลตำรวจหญิงปังตำรวจหญิง ต่อไปครับโอ้ย เซ็นเซอร์ได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
มีลักษณะเป็นแบบนี้นะผม
ใช้สีน้ำเงิน
ตัวต่อไปจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ อยากรู้ว่าเราให้ดาบเขาได้ไหมไม่ได้ คือตุยเสีย
เตียงแกงจืดนะ น้ำมูกไหลอะ
ต่อไปเป็นผู้ชายครับใช้ลักษณะเป็นแบบนี้ ผู้ชายแต่งตัวชุดผู้หญิง ใส่ชุดสีชมพูใช่ แหววเชียวต่อไปถึงตัววันไหลละ โอ้ยน่ารักกว่าที่คิดแฮะ นี่คือลักษณะของตัวนี้แต่ ยิ้มฟันขาวเชียว
คือพี่ทำเยอะอย่างนั้นเขาเข้าใจว่าพี่ทำรับงานสีแน่เลย
พร้อมนะครับไป
ถ้ามีลูกน้องทำนี่ดีจังเลยงานสี
ต่อไปครับ
เป็นลม
รับงานของทีมงานของอะไรพวกเนี้ย
ได้
เฮ้ยจะมืดแล้วจะมืดละ
ได้ปีนึงแล้วนึงเป็นลม
มา
ทั้งวัน
เออ
โอ้ตรงนั้น
ไม่กล้าไว้แก๊สพี่
คัลเลอร์เช็คคัลเลอร์เอามาทำไทม์สเต็ป
ไม่ ไหวได้ไม่ใช่ปัญหา
เออ มันอันตรายมันร้อนพี่
นี่คือคนนี้นะผม
มันขึ้นประตูอยู่ทุกวัน
ต่อไปเป็นคนนี้ครับผม
ตู้ก็เยอะแยะ
เป็นนักธนูอีกแล้วนะผมเป็นนักธนูที่
ไม่ไม่ทำตัว
คงจะระเบิด
มีลักษณะผมเป็นสีฟ้า
มันไม่มีพื้นที่ให้ฉันทำครัวเลยเธอตั้งไอ้นั้นเต็มก็ถึง
อีเดดิ
นี่
เออทำตรงไหน ทำที่สามีกว่าครัวทั้งนั้น
เฮ้ย
ครัวบ้าน
โอ้ยจีแต่เจ้าอันนี้ถึงจะเล่นหลังเส้นแล้ว เราจะเอาเจ็บเลยใช้แค่นู้นเป็นบ่อยด้วย หรือของเงินเราจะ
โอ้โหต้องมาเลื่อนหาใหม่หมดเลย
ได้นะ
หรือของหรืออะไรเข้าแค่นี้เราจะต้องคนไปแป๊บเดียว
แกก็ดีนะ
นาที
ต้องจ้างมาเราจะ
ไม่ก็จ้างไง ให้แกได้ก็แกก็ยังมีงานทำ อืม ต้องพรุ่งนี้อีกวันนึงใช่ไหม ไม่แกอยู่บางทีก็ดีเหมือนกันที่ไม่มีคนช่วย หลายๆอย่าง
บัวผมเลือกมาทีเดียวเลยดีกว่ามันจะได้เสร็จ เมื่อกี้เราถึงอันนี้ใช่ไหมต่อ
ประมาณมาพ่อบอกอะไรวะ
พรบขาย
อยู่ไหม
ไม่มันไม่มาเอา
เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆ
มันไม่รู้เรื่องนะว่า
ผมต้องไม่ได้หรอ
บัวส่งรูปไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ต้องลา มันก็เป็นนิกเนมเนี่ยใช่ไหมถ้าดู
อะไรนะ
เจอประมาณ
เป็นอะไรนะ
เป็นเนมเนี่ยใช่ไหมผมไม่ได้นิดเนี่ยใช่ไหม
ไม่ลงชื่อออฟ
โอเคถึงประมาณนี้
ลงชื่อร้าน เพราะว่าเขา
เอา
มองอะไรครับ
ไม่มีใบขับขี่ไง
แล้วเห็นว่าพรบเจตมาได้เขาก็
มองอะไรครับ
ชื่อพม่าได้แต่พม่าเขายังไม่มีใบขับขี่
อ้าย <laughs>
เข้าใจไหมไม่มีใบขับขี่อันไม่คุ้มครองไงพี่พรบ
ตัวต่อไปครับมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ
กรรมสิทธิ์ตอนนี้ยังเป็นของรถ
ว้าย
ของออฟอยู่ของห้าง
อ่าอ๋อ
ไว้แบบ
หุ้นส่วน
เจอออฟ
พิเศษด้วยนะประเด็นเนี่ย
เจ๋งแสงเจริญ
ออฟไปเจอออฟมา
ก็คือเปิดชื่อออฟมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาคือรถตอนนี้กรรมสิทธิ์ยังเป็นของเขานะ
ปิ้ว
เขาต้องค้าจนกว่ามีคน เพราะบัวอ่านแล้วเขาอ่าน
กดผิด ปิ้ว
เราไม่เคยทำเรื่องพวกนี้ไงบัวเลยไปหาข้อมูลในการทำเช่าซื้อ
คนต่อไปครับจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้อุ๊ย
รถคันเนี้ย
ชื่ออะไรนะ
เป็นนุ่งปีต้องเป็นอะไร
ทันจิโร่หรือเปล่า
10,000
ทั่วเลย
ประมาณหมื่นกับ ไหนไหนที่บัวจดหลายเรื่องเลย
ชุดคล้ายๆนะ
คือเอาป้าเรา 30%
สำหรับผมเองนะ ไปครับ
30%ของหลังหักค่าใช้จ่ายเองว่าเพราะเขาต้องมีภาษีด้วย
อย่างจินถ้าผมอยากจินก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นะผม
เบอร์ที่ออฟบอกฉันมันเบอร์คือราคารถนั้นก็คือไอ้นู้นที่วันที่ออฟเดือนฉันมาเจอเราไปเลยนะที่ออฟบอกว่าเนี่ยราคานี้
โอ้โหแหววอีกแล้ว ต่อไปครับ เซนนิสึนะผม
เบอร์ออฟมีค่าภาษีอะไรก็คือเสร็จสับคือเนี่ย
ก็
ราคานี้ราคาเป็นต้นทุน
ไปไหนครับมองไปไหนครับจะ
นะ
นั่นคือ 49,000นั่นเหรอ
ไปสู้เหรอครับผม
นั่นคือราคาต้นทุน
ใช่ไหมครับ
อันนั้นไม่รู้ว่าเขาจะให้เราเท่า
โอเคใช่ก็บอกมาครับผม
เขาก็ตกลงกันนั้น
ไหร่ แต่กว่า เราจะได้ในส่วนของดอกเบี้ยนี้คือพม่าต้องผ่อนหายภายในปีนึงนะ
ต่อไปครับ
ถามน้องได้ว่าซึ่งวันนั้น
ชื่ออะไรนะ
เราคิดแต่ว่า
ซาซูกิเหรอ
เขาพอในไล่คัน
ซาซูกิ
ปีนึงเราเจอมันเท่าไรมูนะช่วงตัวเนาะ
ฟังนะ ผมอ่านถูกอ่านผิดก็ sorry ด้วยนะครับผม
มันไม่ได้เยอะนะโบมองขนาดคือโบคิดจาก
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม
ทำมาไล่คันมันจะอยู่
ที่ เขาคิดตอนที่ลูกค้าผ่อนหมดอะ
ไปครับผม อุ้ยเด็กนะผมเป็นตัวเด็กนะตัวนี้
คือโบมองว่าออฟน่าจะคิดหลังหักค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้แล้วก็
จะเป็นแบบนี้เลย
อันนั้นคือดอกเบี้ยที่เหลือแล้วแล้วก็เอามาปันเป็นกำเป็นส่วน
ต่อไปครับผม เนซุโกะเหรอ
ปันผล
มันจะเป็นแบบนี้เลย
แถมที่เขานะ
เยอะ
นะครับผมเดี๋ยวให้ชัดๆเลยเต็ม
เบ็ดหมด
โบไม่เคยคิดตรงนั้นเลยโบบอก
หน้าเลย
เบ็ดโอนออฟต้องถาม49,000
ต่อไปครับผม โอ้โห
90,000
ไอ้นั้นมันเป็นกำไรอยู่แล้ว
4,900
เป็นแบบนี้เลยครับ
ตรงส่วนนั้นมัน
ก็คือ
ผมรีบผ่านได้
เป็นกำไรอยู่แล้ว
ว่าเป็นกำไรโอเคนะ
ไวครับ ไม่อยาก
กำไรก็คือตีว่า2,000นะเอา
อืม
ต่อไปครับผม
ต่ำๆแล้วคือ2,000คือโบคิดไว้อย่างนี้ว่าเหมือนรถใหม่นั้นบางทีเหมือนเราแถมเราอะไรงั้นอย่าไปรบกวนออฟเขา
ชื่ออะไรนะ ซึงริ หรือเปล่าไม่รู้
คือใน rate ของรถใหม่คันนึงได้ 2,000โบว่าดีแล้วนะ
จะเป็นอย่างนี้ ครับผม
เราจะมีส่วนต่างอยู่
อืม
โอเคบรรทัดแรกเคลียร์
950พี่ เราจะได้หารคนฟังโบก่อน
อืม
เราจะได้หารคนหนึ่ง2,950แล้วโบมองว่าไอ้2,000เนี่ยมันเป็นกำไรเราถือว่าโอเคแล้วไอ้950อ่ะเราเผื่อเอาไว้เป็นลูกเล่นของแถมให้เขาได้
เพราะว่าเพราะว่าวันนั้นน่ะ
ต่อไปครับผม
เราคุยกับออฟ ออฟบอกเลยว่า
ตอนนี้นะผมก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย
ก็คือใช่ไหมครับ คือออฟมีภาษีมีอะไรที่ติดก็คือเนี่ยจะมีเรื่องของแถมเข้ามาซึ่งผมเคยคุยกับออฟ
โอ้โห อะไร เนซึโกะ
ก็คือออฟเคยประสบการณ์นั้น
ว่าย เนซึโกะ
ซึ่งตอนแรกทีแรกก็อยู่
เนซึโกะโดนไฟไม่ได้
ประกันหาย
ก็จะเป็นแบบนี้
ซึ่งเนี่ยถ้าประกันรถหายถ้าเรารวมกัน
ทุกคนก็รู้ว่าอยู่ว่าเป็นแบบไหน
ถ้าเราต้องเก็บแยก
ให้ยืนตรงนี้ใช่ไหม
มันก็ประมาณกี่บาทคือออฟก็เลยรายงานมาในเนี่ย
อ่ะ ร้อนอยู่ดี
ออฟพิมพ์ส่งมาครับผมเมื่อคืนนี้แต่ว่าออฟยังไม่ได้ดู
เดี๋ยวไม่ต้องทรมานนะลูกไป
ก็ มันก็น่าจะอยู่คือออฟตัดไปตัดมาตั้งแต่
เอาโมนานะ
ออฟ
โมนาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ตอนแรกมัน ตั้งเก้ากว่า
ใส่หมวกแล้วก็แบบ เหมือนราชาเหมือนเก่งอะ
แล้วเราตัดลงมาให้นะ อยู่ได้1,800อ่ะ
คือเขาไม่เอาส่วนลด
ก็คือออฟตัดหมดเลยพี่จิตคือเพื่อจะให้อย่าให้มันดูแพง
จะเป็นแบบนี้เลย ต่อไปครับผม
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามันเป็น20,000 2,000 กว่าบาทมันออกรถมันก็จะดูแพง
โอ้ ต่อไปก็จะเป็นตัวแบบนี้เลย
โอเค
เพราะว่า
นะครับผม
ก็สรุปไปดิ
ในส่วนของตรงเนี้ยบางทีอ่ะ
มึง 20,000นี่มันเป็น
ตัวต่อไป
เหมือน
1,800
ครับผม
รถใหม่ที่เขาออกผ่อนให้คนไทยผ่อนอ่ะ
นี่
เขาก็จะฟรีค่าประกัน
นักธนูอีกแล้วนะผม นักธนูรอบนี้เป็นลักษณะเป็นแบบนี้เลย
ค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เอาไงเรา
โบมองว่าตรงเนี้ย
ต่อไปครับผม
มึงมาว่าแต่ว่าตอนแรกมันประมาณก็คือ
ชื่ออะไรนะ
ก็บอกอย่าทำลาย
เลยาล่า
ออกไปเต็ม
เลล่าเลยาล่าเนี่ย
ปากกาเต็มกระจกเต็ม
จะเป็นแบบนี้เลย
มึงไม่ต้องซื้ออีก
ต่อไปครับผม
มึงไม่ต้องซื้ออีก
คือ
โด
เนาะ
เวลาโบคุยถ้าเขาซื้อรถใหม่อ่ะโบจะต้องพูดให้เลยว่า
ริเหรอ โดริ จะเป็นแบบนี้เลยนะ
แต่
มันมี
ครับผม
มันจะมีค่าทะเบียนค่าทะเบียนเนี่ย
แถมนะ
ตอนรีบรีวิว
ไม่
มีค่าธรรมเนียมค่าประกัน
เร็วๆแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับผมคลิปรีวิวไม่ควร
ประกัน รถ
เพราะว่าด้วย
นานนะ
หาย
ส่วนรถใหม่ต้องทำ
ต่อไปเป็น
ประกันรถหายนะ
ฮานามินะครับผม
ประกันรถหาย
มัน
โอ้โหแต่หน้าตาน่ากลัวไปไหมก็จะเป็นแบบนี้
มันเป็นส่วนของคุ้มครองของน้องเอง
แล้วประกันหายหมด
เหมือนฮีโร่บาย
ตรงนี้ประกันรถหายถ้าเหมือนพม่ามันถามนะ
ฟูบุกิครับ
ไอเนี้ยประกันรถหายหายทั้งในกรณีที่
นี่
ถูกโจรกรรม
ก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ในกรณีที่แบบอะไรพวกเนี้ยทั้งหมดคือได้ในทุนประกันกลับมาอยู่รู้สึกประมาณ49,000ในทุนอ่ะนะ
เดี๋ยวผม
กระตาวันเลย
มันถึงจะ
ตากับแบบนุ่งกันเลย
ทุน90% 49,000ประมาณนั้นที่โบพินออกมา
เอาไปแถวสุดท้ายในการ
แล้วก็
รีวิวที่ผมยัดมาก่อนนะ
กรณีที่เกิดอุบัติเหตุที่ถ้ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุอะ
โอเคครับผม
รถเสียหายเกิน 60%
มาเราเริ่มไปที่โซน่า
เขาจะชดในส่วนของทุนประกันให้ 49,000 เลย
โซน่าจะเป็นอย่างนี้นะผม แหววหวานแหววอยู่นะ
ในยอดเต็ม 49,000
โอเค เอาออกได้เลยต่อไปครับผม
หากเกิดเหตุเนี่ยก่อนเกิดเหตุก็คือผู้เช่าซื้อเสียชีวิต
เฮาเบิร์ดเหรอ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม
ก็คือ
โอเคมา
49,000 เต็มหมดเลย ในทุนประกัน
อ่ะโทษครับ อันนี้อ่านชื่อไม่ออกจริงๆผู้ชายผู้หญิงวะเนี่ย ก็จะเป็นผู้ชายแหละแต่ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม
อ๋อเพราะว่าเขาจะเอาประกันเจ้าของประกันในวันที่สอง
ตัวต่อไปครับลาเซอร์
ชื่อผู้เอาประกัน ชื่อผู้เช่าซื้อ
โอ้ ก็จะเป็นแบบนี้นะผมฝนตกนั่นเอง
นั่นนี่
อ๋อที่จริงมันจะต้องเป็นคนละคนกัน
เดี๋ยวผมค่อยวางคอมมานด์ด้วยนะครับผมต่อไปเป็นออย
ไม่น่าเราถึงได้งง
นะครับผม
เพราะว่าเหมือนเวลาเขาขาย
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมดำๆหน่อยนะ
คนไทยอ่ะ ของคนไทยก็คือว่า
รู้สึกอย่างนั้นอะ
เขาก็ทำเช่าซื้อ
ใช่ไหม
ก็จะเป็นอย่างนี้
ก็คือเขาก็
นะครับผม
ผู้รับผลประโยชน์อะไร
ต่อไปเป็น
เรื่องผลประโยชน์
อ่านชื่อไม่ออก
แต่ตรงนี้มันก็เป็นผลประโยชน์ของ
ก็จะเป็นแบบนี้
เขาอะแหละ
นะครับผม
เรารบกวน
ยูมิครับยูมิโอ้โห ทำไมตาเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้มองบนด้วยมองบนมีอะไรมี
ไม่แบบนั้นใช่
ท้องฟ้า ไปมองบนที่สวรรค์กัน
ใช่เลยใช่เลยจริงๆนะ
อันนี้ซ้ำ ใช่ไหม
เราก็มีรายได้เข้ามาอยู่เหมือนกันนะ
ซ้ำ สุดท้ายครับผมเป็น
สวัสดีค่ะ
นารูโตะสวัสดีครับกับผมนารูโตะนะครับ
ค่ะ
ถ่ายปกแม่งเลยถ่ายตัวนี้แหละอย่าหันหน้าก่อนนะ
ได้ได้ค่ะ ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะโอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วผมก็จะเป็นแบบนี้นะ
ค่ะคันไหนนะคะ
นารูโตะนะผมเสร็จจากนารูโตะก็ อีกเยอะ <laughs> ถัดจากนารูโตะนารูโตะอยู่ไหนนะ โอ้โห อีกนานเลยครับกว่าเราจะรีวิวเสร็จเพราะฉะนั้นเดี๋ยว part นี้ผมน่าจะต้องพักไว้ที่นารูโตะก่อน
อ๋อเออถ้าไม่ได้มาโอนมาก็ได้นะเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ปิดเร็วนิดนึง
นี่ต่อไปก็จะเป็นเซตนี้
ได้ค่ะก็คือโอนได้มีไลน์ไหมวันก่อน ทักไลน์กันอยู่ไหมคะเดี๋ยวพี่ดูรายการก่อนแป๊บนึงถือสายแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวผมเอาเซตมาก่อน
เพราะว่าผ่อนอยู่หลายคันเดี๋ยวผิดคันจำไม่ได้
เป็นร้อยเลยมั้งเนี่ย
แป๊บนึง ไม่มีอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูรายการก่อน
อันนี้ซ้ำ
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ อ๋อมา มาจ่ายที่ร้านดีกว่าเพราะว่าเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้ ค่ะ ได้ได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะให้ตัว
เอ้ยไม่ใช่
ป้ายภาษีไปด้วยค่ะพี่ต่อทะเบียนให้แล้ว
เวเทอร์ ตาม เดเดโอเค
ค่ะโอเคเนาะ
part หน้าเราจะมาทำการรีวิวเจ้านี้กันต่อ
ได้ได้ครับสวัสดีครับ
ยาวแน่นอนครับผมมีหลาย part เลย มี 3.1 แต่ผมน่าจะมี 3.3 มั้งโอ้โห ผมว่าเยอะอะ
โอ้เดี๋ยวแม่ไปสั่งข้าวให้หมาเลย
นานแน่ ไม่ได้เป็นหมาแม่ โอเคครับผมไว้เจอกัน part หน้านะผมเดี๋ยวขอวางตัวนี้เลย เอา โอเคไว้เจอกัน part หน้า 3.2 นะครับ